สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในเวเนซุเอลาดูเหมือนว่าจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นได้มีการประกาศผลการเลือกตั้งว่าทางด้านประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับกองกำลังความมั่นคงในเวเนซุเอลานั้นต้องยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนยางเพื่อสลายการชุมนุมของผู้ประท้วงผลของการเลือกตั้งประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรประกาศชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้กองกำลังความมั่นคงในเวเนซุเอลาต้องสกัดกั้นผู้ชุมนุมประท้วงฝ่ายค้านโต้แย้งคำประกาศชัยชนะของนิโคลัส มาดูโรนะครับว่าเป็นการฉ้อโกงโดยกล่าวว่าทางด้านเอสมูโด กอนซาเลสผู้สมัครของฝ่ายค้านชนะการเลือกตั้งอย่างเด็ดขาดด้วยคะแนนเสียง 73.2% ขณะที่การสำรวจความคิดเห็นก่อนการเลือกตั้งชี้ให้เห็นว่าผู้ท้าชิงเป็นฝ่ายชนะอย่างชัดเจนพรรคฝ่ายค้านประกาศความร่วมมือเพื่อสนับสนุนกอนซาเลสเพื่อหวังโค่นล้มประธานาธิบดีมาดูโรหลังจากครองอำนาจมา 11 ปีท่ามกลางกระแสความไม่พอใจเกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศด้านประเทศตะวันตกและประเทศลาตินอเมริกาหลายแห่งรวมถึงองค์กรระหว่างประเทศเช่นสหประชาชาติได้เรียกร้องให้ทางการเวเนซุเอลาเปิดบันทึกการลงคะแนนจากหน่วยเลือกตั้งแต่ละแห่งอาร์เจนตินาเป็นหนึ่งในประเทศหนึ่งที่ปฏิเสธที่จะรับรองชัยชนะของประธานาธิบดีมาดูโรทำให้เวเนซุเอลาได้ตอบโต้ด้วยการเรียกนักการทูตกลับจากอาร์เจนตินานักการทูตจากประเทศลาตินอเมริกาอีก 6 ประเทศได้แก่ชิลี คอสตาริกา ปานามา เปรู สาธารณรัฐโดมินิกัน และอุรุกวัยถูกเรียกตัวกลับเช่นกัน หลังจากที่อีวานกิลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศกล่าวว่าเป็นการกระทำที่แทรกแซงนอกจากนั้นรัฐบาลเวเนซุเอลายังประกาศระงับเที่ยวบินพาณิชย์ทั้งขาเข้าและขาออกจากเวเนซุเอลาไปปานามาและสาธารณรัฐโดมินิกันเป็นการชั่วคราวเริ่มตั้งแต่ 20 นาฬิกานะครับตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไปด้านกำลังทหารและตำรวจจำนวนมากรวมถึงมีการใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงดำเนินการเข้าประจำการตามพื้นที่ต่างๆในถนนกรุงการากัสเพื่อสลายการชุมนุมของผู้ประท้วงและป้องกันไม่ให้ผู้ประท้วงเข้าใกล้ทำเนียบประธานาธิบดีฝูงชนตะโกนเรียกร้องให้รัฐบาลล่มสลายรถยนต์ต่างๆถูกเผาเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนั้นก็ได้มีการยิงแก๊สน้ำตาในบางพื้นที่พบภาพโปสเตอร์ของประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรถูกฉีกทิ้งและก็เผาขณะที่ยางรถยนต์และก็ขยะก็ถูกจุดไฟเผาอย่างต่อเนื่องขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจติดอาวุธและทหารกลุ่มกึ่งทหารฝ่ายซ้ายปะทะกับผู้ประท้วงและปิดกั้นถนนหลายสายทางด้านมาดูโรกล่าวหาว่าฝ่ายค้านเรียกร้องให้ก่อการรัฐประหารโดยโต้แย้งผลการเลือกตั้งในลักษณะเผด็จการและต่อต้านการปฏิวัติส่วนอัยการสูงสุดของเวเนซุเอลาเตือนว่าการปิดถนนหรือฝ่าฝืนกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการก่อความไม่สงบซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประท้วงนั้นจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงและมีผู้ถูกควบคุมตัวแล้ว 32 คนในข้อกล่าวหาต่างๆตั้งแต่ทำลายเอกสารการเลือกตั้งไปจนถึงจุดชนวนให้เกิดก่อเหตุรุนแรงขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสหรัฐก็บอกว่าผลการเลือกตั้งที่ประกาศนั้นไม่สอดคล้องกับข้อมูลที่สหรัฐได้รับจากกลไกการนับคะแนนและแหล่งอื่นๆที่บ่งชี้ว่าผลการเลือกตั้งที่ประกาศนั้นอาจขัดแย้งกับวิธีการลงคะแนนของประชาชนนะครับ ในขณะที่สถานการณ์ความขัดแย้งนั้นตอนนี้ฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านนั้นก็ต่างปลุกระดมคนของตัวเองออกมาเพื่อเผชิญหน้านะครับบนถนนก็ซึ่งอาจจะทำให้สถานการณ์นั้นบานปลายนะครับนั่นก็คือหมายความว่าอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็นำพาไปสู่เรื่องของสงครามกลางเมืองจากผู้สนับสนุนของทั้งสองฝ่ายที่ตอนนี้เนี่ยยกระดับนะครับขึ้นมากลายเป็นการประท้วงแล้วก็มีการเผชิญหน้ามีการปะทะกับเจ้าหน้าที่กันในหลายพื้นที่หลายจุดเลยทีเดียวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA internewsด้วยครับ